สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับที่อ่า เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับอีกหนึ่งสูตร หลุดไปนะครับ ก็เหลืออยู่สูตรเดียวนะครับที่เข้านะในงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับสามตัวบนงวดที่ผ่านมาออก สองเจ็ดศูนย์นะครับสอง เจ็ด ศูนย์ วิ่งตัวเดียวสองเข้าไปที่หลัก ร้อยบนนะครับมีสถิติถูกอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดรวดเลยนะครับผมก็เป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับ ในการนำข้อมูลนะครับไปใช้เพื่อ ประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับข้อมูลและก็แนวทาง เป็นเพียงนะครับการคิดคำนวณตัวเลขนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่มีผลนะครับใดๆต่อการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ในงวดที่ผ่านมานั้น ก็เข้าไปนะครับที่สองหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้ก็มีสถิติ เป็นสิบเอ็ดงวดรวดนะครับก็มาดูข้อมูลและก็แนวทางกันในงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลและก็แนวทางนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์นะครับขอให้เป็นเพื่อนสมาชิกทุกท่าน จงใช้นะครับวิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจ ในการนะครับใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆสมาชิกเองนะครับทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้น เพื่อสนับสนุนนะครับ รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อ่ะมาดูนะครับวิธีและก็การคำนวณสำหรับสูตรนี้กันนะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ มีสถิติอยู่ที่สิบเอ็ดงวดรวดนะครับมาดู สูตรนี้มีวิธีการคำนวณนะครับโดยใช้หลักหมื่นนะครับจำนวนหนึ่งครั้งหลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง สามครั้งหลักสิบเลขหน้าอ่าโทษทีหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนั่นเอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือสี่บวกกันสามครั้งได้เท่ากับสิบสองนั่นเองนะครับ จากนั้นก็บวกตัวเลขรวมกันนะครับงวดแรกได้เท่ากับแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับสิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้เท่ากับสิบหกนะครับสิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ใช้ผลเฉพาะนะครับหลักหน่วยเลขศูนย์นั่นเองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่นะครับเข้าที่เลขศูนย์หลัก อ่าสิบบนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ ได้เท่ากับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกหกหนึ่งนะครับเข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะครับได้เท่ากับเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ อ่าโทษทีเจ็ดบวกหกนะครับได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสามได้เท่ากับสิบหกนะครับสิบหกบวกสามได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ เข้าที่เลขสี่นะครับหลักหน่วยบนแล้วก็เลขสี่หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับได้เท่ากับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบนะครับใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมาออกสามศูนย์สามนะครับเข้าที่เลขศูนย์หลักสิบบนนะครับแล้วก็เลขศูนย์หลักสิบล่างนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้านะครับได้เท่ากับศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับแปดนะครับก็จะได้วิ่ง ตัวเดียวเป็นเลขแปดนั่นเองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกหกสองแปดนะครับเข้าที่เลขแปดหลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่ห้า งวดต่อมานะครับได้เท่ากับศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสามนะครับได้เท่ากับห้า ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้านะครับก็จะได้เป็นวิ่งตัวเดียวก็คือเลขเก้านั่นเองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับงวดต่อมาออกสามเก้าห้าเข้าที่เลขเก้านะครับหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่หก <coughs> งวดต่อมานะครับได้เท่ากับแปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบนะครับก็ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสามศูนย์เจ็ดนะครับ วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่เจ็ด <coughs> ต่อมาเป็นงวดที่แปดนะครับได้เท่ากับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ <coughs> สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบหกก็จะได้เป็นวิ่งตัวเดียวนะครับก็คือหกนั่นเองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับงวดต่อมาออกหกศูนย์สามเข้าที่เลขหกหลักร้อยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่แปด งวดที่เก้านะครับได้เท่ากับสองบวกศูนย์ได้เท่ากับสอง สองบวกแปดได้เท่ากับสิบ สิบบวกสี่นะครับได้เท่ากับ สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสิบห้าใช้ผลนะครับเฉพาะหลักหน่วยก็คือห้านั่นเองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าสามแปดนะครับวิ่งตัวเดียวห้าเข้าไปที่หลักร้อยบนถูกเป็นงวดที่เก้า <coughs> ต่อมาเป็นงวดที่สิบนะครับ สามบวกสามได้เท่ากับหก หกบวกสองได้เท่ากับแปด แปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสองนะครับแล้วก็สิบสองบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบสองใช้ผลเฉพาะนะครับหลักหน่วยก็คือเลขสองนั่นเอง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกสี่ สอง สองเข้าที่เลขสองนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สิบ ทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็เป็นงวดที่สิบเอ็ดของสูตรนี้นะครับ ได้เท่ากับเก้านะครับบวกสองได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยคือเลขสองนั่นเองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับในงวดที่ผ่านมาออกสองเจ็ดศูนย์นะครับวิ่งตัวเดียวสองเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สิบเอ็ด ส่วนนี้มีสถิตินะครับเดินอยู่ที่สิบเอ็ดงวดรวดเลยนะครับทีนี้เราก็มาหาเลขวิ่งนะครับตัวเดียว ในงวดวันที่สิบหก เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันนะครับแล้วก็จะเป็นงวดที่สิบสองนะครับโดยใช้ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ สี่ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ รางวัล เลขท้ายสองตัวล่างนะครับก็คือศูนย์ ห้า ทีนี้ก็ใช้นะครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือเจ็ด ห้า ห้า รางวัลเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสอง แปด สาม สุดท้ายนะครับเป็นรางวัลเลขท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือ สาม เก้า สาม อ่ะโทษทีนะครับเป็นเป็นรางวัลเลขท้ายครั้งที่สองนะอ่ะขอโทษเป็นเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับผม ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับ อ่ามาทวนกันสักนิดนึงนะครับเมื่อกี้บอกผลไปผิดนะครับเป็นรางวัลเลขท้ายครั้งที่สองนะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองจำนวนสามครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองนะครับจำนวนหนึ่งครั้งนะอ่ะ <coughs> ก็มามาร์กตัวเลขที่จะบวกกันนะครับหลักหมื่นนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะจำนวนหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับจำนวนสามครั้ง หลักสิบนะครับเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้ง จากนั้นก็บวกตัวเลขนะครับรวมกันโดยการบวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งครั้งนะครับสามบวกกันสามครั้งได้เก้านั่นเองนะครับจากนั้นก็เป็นนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะครับสิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบนะครับสามสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด ได้เป็นนะครับวิ่งตัวเดียวงวดนี้นะครับเป็นเลขเจ็ดนะวันนี้จะมาเจ็ดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับก็ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ไปวิเคราะห์นะครับแล้วก็พิจารณากันดูนะครับในงวดวันที่ สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ขอให้เดินต่อเนื่องนะครับเป็นงวดที่สิบสองละกันนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ก็ขอให้มานะครับตามนัดละกันเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็ลองไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับ เลือกที่จะตัดสินใจนะครับนำไปใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ